คุณผู้ชมครับนับมาถึงวันนี้แล้วครบ 50 วันแล้วนะครับสำหรับการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะฮะที่บ้านกกอกแต่ว่าบรรยากาศเมื่อวานทั้งวันนี้ชาวบ้านกว่าครึ่งหมู่บ้านไปรวมตัวกันที่บ้านของนายนรินทร์
ค่ะ
ผู้ต้องหาตามหมายจับกระทำชำเราเด็กหญิงวัย 5 ขวบแต่ว่าพยายามจะมีการเชื่อมโยงมาถึงน้องชมพู่ตัวเขาเนี่ยศาลให้ประกันตัวออกมาสู้คดีเขาเปิดใจกับนักข่าวว่าเขาถูกขู่บังคับให้สารภาพในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำนะฮะไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็เกาะติดบรรยากาศนี้เขาได้รับการปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำจังหวัดมุกดาหาร นะฮะมีคนไปรอรับตัวเขานักข่าวแล้วก็ไปญาติพี่น้องก็ไปพอออกมาเนี่ยนะเขาก็นักข่าวเราก็ไปอยู่ที่ศาลนะครับหลังจากศาลอุทธรณ์อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยฮะเขาถูกออกหมายจับในคดีอนาจารเด็กหญิงวัย 5 ขวบนะมีการวางหลักทรัพย์ค้ำประกันไป 200,000 บาททันทีที่ประตูเรือนจำนั้นเปิดออกมานะฮะแล้วก็นายนรินทร์นั้นก็ก้าวเท้าออกมาในชุดเนี่ยฮะเสื้อสีแดงใส่หมวกแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยน้าชายก็รีบนำสร้อยพระไปคล้องคอรับขวัญทันทีแล้วก็กอดพากลับบ้าน นายนรินทร์นะฮะร้องไห้ร้องห่มด้วยความดีใจนะหลังต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในเรือนจำ5 วัน 5 คืนนะครับระหว่างนั่งในรถเนี่ย นรินทร์เนี่ยเปิดใจกับนักข่าวเรานะคุณภูริพัฒน์บุญนินก็ตามติดรับตัวกลับไปที่บ้าน
ดีใจแล้วครับผมทุกข์มา
เขาดีใจมากผมได้ประกันตัวเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมานรินทร์พูดนะฮะเขาถูกตำรวจขู่บังคับให้รับสารภาพในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำดังนั้นเนี่ยเมื่อศาลให้โอกาสออกมาพิสูจน์ตัวเองหลังจากนี้จะเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อสู้คดีอย่างถึงที่สุดต่อไป ส่วนคดีของน้องชมพู่นรินทร์บอกว่ามีความพยายามดึงตัวเขาไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้
ครับผมทุกข์
เขายืนยันหนักแน่นว่าตัวเองไม่ได้ทำไปฟังครับ
คนละข้าวไว้ผม ดีใจแล้วครับผมทุกข์มาหันโอ้ยที่ผมไม่ได้ทำเนาะ
โบะหรือเขาข่มเขาขู่อยู่วะ
อืม
คู่อยู่แล้วทีแรกเนาะ
เขาขู่เราหนักเลยบ่
โอ้ยตำรวจงอมจืนเอาผมคนเดียวที่แรกว่าเราไปให้ข้อมูลน้องชมพู่มันประมาณมึงไปทำอะไรเด็กกว่า เอ้าทำเด็กไหนหลานของมึงเอ้าหลานผมคือผมไม่ได้ทำอย่างหลาน เด็กมันพูดกูถามพ่อแม่มันไม่รู้เรื่องว่ามึงทำว่ะ
อืม
ผมไม่ได้ทำว่าเด็กเขาทำกันเองว่ะกูไม่
อืม
มาฟังมึงบรรยายว่ะ มึงทำไหมเพื่อนวะโอ้ยผมก็ปฏิเสธแล้วไม่ได้ทำอ่ะ
นี่เขาก็ปฏิเสธตลอดว่าเขาไม่ได้ทำนะฮะจริงๆเนี่ยกว่าจะปล่อยตัวออกจากศาลเนี่ย6 โมงเย็นแล้วมันก็จะมืดจะค่ำแล้วนะฮะเดินทางกลับไปถึงบ้านมันก็มืดเลยนะฮะพอไปถึงบ้านยังมีญาติพี่น้องไปรอต้อนรับเต็มไปหมดเลยครึ่งหมู่บ้านนะฮะนี่นักข่าวก็พาเดินเข้าไปนะก็มีการทำพิธีรับขวัญกันเลยพอถึงบ้านญาติๆก็เข้าไปกอดนี่ด้วยความดีใจน้ำตาไหลกันไปนะโดยเฉพาะลูกชาย2 คนเดินไปกอดพ่อ นะฮะนรินทร์เองก็ถึงบ้านก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่นี่ลูกชายนะฮะร้องไห้ฟูมฟายพร้อมกับกอดลูกด้วยความคิดถึงครับ
เออมีเป็นเพอลูก มีเป็นเพอ มีเป็นเพอมีเป็นเพอ
ดีใจครับ
มีเป็นเพอลูก ปิดหน้าไปตรงนี้
ดีใจครับ
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเห็นใจชาวบ้านที่บ้านกกอกเหมือนกันนะเครียดกันทั้งหมู่บ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมจริง
อยู่กันอย่างหวาดระแวงก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ต้องหาไม่รู้ว่าใครทำไม่ทำก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยหมดแล้วตอนนี้
พูดกันก็ไม่ได้
ไม่กล้ามองหน้ากันเลย
มันจะกลายเป็นความบาดหมางอะไรไปอีกอะเนาะ
นะฮะพอถึงบ้านเสร็จปุ๊บญาติๆก็ทำพิธีการรับขวัญนายนรินทร์นะฮะให้กำข้าวเหนียว1ปั้นแล้วก็วางไข่ต้ม1ฟองลงบนข้าวเหนียวจากนั้นก็เอาผ้าสีม่วงเนี่ยมาพาดลงบนบ่าแล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญกลับบ้านตามธรรมเนียมของชาวบ้านที่นี่นะญาติๆทุกคนก็ปลอบใจนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอวยพรให้หลังจากนี้ก็เจอแต่เรื่องดีๆส่วนเรื่องที่ผ่านมาความจริงเป็นอย่างไรพวกเราทุกคนรู้นะถึงแม้ว่าหลายคนจะคิดไม่ดีกับเราต่อไปความจริงก็จะปรากฏขึ้นมาขอให้นรินทร์สู้มีสติเข้มแข็งญาติๆทุกคนพร้อมอยู่เคียงข้างนะฮะนอกจากนี้นะฮะตัวนรินทร์กับภรรยาได้เอ่ยขอบคุณสื่อมวลชนที่ช่วยให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่พูดแล้วก็พิสูจน์ความจริงที่ตัวเองไม่ได้ก่อ
ขอขอบคุณนักข่าวทุกๆช่องทุกๆคนนะครับที่มาให้กำลังใจผมวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรพูดมากได้แค่นี้แหละครับ
แล้วก็อีกอย่างนะคะ วันนี้น่ะพี่รู้ว่าความยุติธรรมยังคงเหลืออยู่ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยที่ความช่วยเหลือขอบคุณจริงๆนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้คดีน้องชมพู่เนี่ยนะคะตอนนี้นับเขาดาวถอยหลังเลยนะคะตำรวจพยายามต่อจิ๊กซอว์แต่ละตัวอยู่โดยเฉพาะเรื่องของการสอบปากคำพยานบุคคลสอบไปแล้วตำรวจบอกว่าสักประมาณ280ปากแล้วก็ไปพบพิรุธในบางคนนะคะแต่ถึงกระนั้นก็ตามยังไม่สามารถที่จะ
ครับ
ทำให้หลักฐานหรือสำนวนมันรัดกุมพอจนกระทั่งไปสู่การออกหมายจับของศาลเนี่ยนะคะสรุปคดีนี้ยังไม่มีการออกหมายจับใครนะคะแต่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมเราไปที่บ้านของแอ๋มอีกครั้งหนึ่งเพราะตำรวจไปที่บ้านของแอ๋มหรือนายพิษณุพรชัยมโยนะคะไปทำไมอ่ะนี่ครั้งที่4แล้วนะคะไปเชิญตัวนายแอ๋มคนนี้ค่ะไปสอบปากคำที่โรงพักกกตูมอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยเห็นบอกว่านายแอ๋มเนี่ยนอนเล่นถอดเสื้ออยู่บนเปลและภายในบ้านเนี่ยมีครบเลยค่ะพ่อแม่ลูกภรรยานะคะพอตำรวจเรียกไปนายแอ๋มก็เนี่ยขึ้นรถกระบะคันนี้ไปเลยโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวทางครอบครัวนะคะว่าจะเอาตัวไปไหนอย่างไรทำอะไรคุณพ่อของนายแอ๋มเอาล่ะท่านเองก็ไม่สบายใจท่านนี้ล่ะค่ะชื่อว่านายภูนศรีบอกว่านี่เป็นรอบที่4แล้วนะที่ตำรวจเนี่ยมาคุมตัวลูกชายผมไปสอบปากคำแต่วิธีการของตำรวจเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่บ้าง เพราะอยากให้ตำรวจเนี่ยเชิญตัวไปพูดคุยเนี่ยคือถามให้เข้าใจก่อนก็คือคุยกันให้จบที่บ้านก่อนว่าจะเอาไปทำอะไรแล้ว ต้องแสดงตัวใส่เครื่องแบบให้เรียบร้อยสิไม่งั้นก็ตกใจกันทั้งบ้านนะคะเพราะอาจจะมีคนร้ายหรือใครเข้ามาแฝงตัวสร้างสถานการณ์เอาลูกชายเนี่ยไปทำไม่ดีไม่ร้ายหรือทำร้ายร่างกายก็ได้เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปคุณตำรวจท่านฟังแล้วก็เอาซะหน่อยนะให้คุณพ่อเขาสบายใจนะคะแต่งกายให้เรียบร้อยในชุดเครื่องแบบนะคะทีนี้หลังจากที่ตำรวจนำตัวนายแอ๋มไปสอบปากคำที่โรงพักกกตูมเสร็จสิ้นแล้วสักประมาณ 4 โมงเย็น ตำรวจอีกชุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมได้เชิญตัวนายสุทธิชัยงันลาสมหรือว่าช่างโด่งเนี่ยนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะช่างโด่งคนนี้เนี่ย เขาอยู่ที่บ้านของนายแอ๋มเป็นช่างไม้ในวันเกิดเหตุแล้วก็เป็นหนึ่งในชาวบ้านหลายๆคนที่ออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่ในวันที่น้องหายตัวไปคือเช้า 11 พฤษภาคมนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมค่ะอย่างที่เราบอกไปอะค่ะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการออกหมายจับ รออย่างเดียวรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ DNA ต่างๆที่อยู่ใน วัตถุพยาน จำได้ใช่ไหมคะว่าเราไปเจอขนปริศนาเนี่ยมันอยู่ในร่างกายของน้องชมพู่ล่าสุดค่ะผลการตรวจ DNA ของขนน่ะออกมาแล้วนะคะเนี่ยปรากฏว่าเส้นขนที่ไปพบบนศพตัวน้องชมพู่อ่ะ เป็น DNA ของน้องชมพู่เอง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็
ก็เชื่อมโยงถึงใครไม่ได้
เชื่อมโยงถึงใครไม่ได้นะคะ
ครับ
และมีรายงานข่าวบอกว่าตำรวจเนี่ยยังคงพุ่งประเด็นไป3เรื่องนะคะความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องเพศแล้วก็เรื่องของยาเสพติดที่น่าสนใจคุณผู้ชมคนในพื้นที่พวกช่างทั้งหลายช่างไม้ค่ะไม่ว่าจะเป็นช่างว่าช่างโดงนายแอ๋มรวมถึงนายนรินทร์ที่ถูกออกหมายจับไปก่อนหน้านี้ในคดีอื่นนะคะปรากฏว่าไปดูประวัติของคนพวกนี้นะเคยมีปัญหาเรื่องของการตัดไม้มาตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปัจจุบันเจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบข้อมูลเชิงลึกว่าหลายคนก็มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่อย่างไรก็ตามทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องรอผลอีกชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะการที่เขาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไปทำอะไรกับน้องนะ
อืม
ในระหว่างที่เรารอกันนี่นะคะ50 วันผ่านไปทีมข่าวของเรายังคงปักหลักอยู่ในพื้นที่50 วันนอกจากจะติดตามการทำงานของตำรวจแล้วนะคะทีมข่าวของเราก็จะต้องไปหาเบาะแสเพิ่มเติมพยายามไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในหมู่บ้านโดยเฉพาะคนที่ไปเกี่ยวข้องในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปในช่วงเวลาที่ไปเจอศพของน้องชมพู่หนึ่งในคนที่ทีมข่าวเราไปพูดคุยชื่อว่ายายตุลพรหมงอยค่ะเป็นชาวบ้านอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร คุณยายตุลมีความสำคัญคือเป็นคนที่ไปเจอรองเท้าน้องชมพู่เพราะว่าวันนั้นคุณยายเนี่ยไปเก็บเห็ดบนภูเหล็กไฟค่ะ คุณกิตติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะคือย้อนกลับไปวันที่ 28 มิถุนายนค่ะ ขอความร่วมมือจากยายตุลไปจำลองเหตุการณ์กับผมหน่อยได้ไหมยายตุลตอบตกลงนะคะพาคุณกิตติศักดิ์ไปจำลองเหตุการณ์หลายชั่วโมงค่ะตั้งแต่เช้ายันบ่าย 3ได้ภาพมาที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วคุณกิติศักดิ์ก็ได้รายละเอียดมาเพิ่มเติมทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะคุณกิติศักดิ์เป็นห่วงยายตุลหลังจากที่พายายตุลเนี่ยไปเดินจำลองเหตุการณ์อยู่ตั้งหลายชั่วโมงโทรไปสอบถามโทรไปตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะกลัวว่าคุณยายเนี่ยจะเหนื่อยก็เป็นห่วงเนาะ แต่ในระหว่างที่สอบถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่ยายตุลค่ะเสียงค่อนข้างใสเลยนะรับโทรศัพท์แต่เช้าเลยสวัสดีกิติศักดิ์ แล้วคุณยายก็บอกว่ากิติศักดิ์เมื่อคืนยายฝ
อืมั
นเห็นน้องชมพู่ถ้าอยากรู้นะตามมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แหมพูดอย่างนี้ก็ต้องไปอะนะ
คุณกิติศักดิ์ไม่รอเลยค่ะ
อ่า
ไม่ทราบเหมือนกันว่าอาบน้ำหรือเปล่าแต่รีบสตาร์ทรถออกไปเลยค่ะจุดที่นัดเจอกันคือเนี่ยค่ะกลางทุ่งนาคุณยายดำนาอยู่นะคะเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้ามืดกิติศักดิ์ยายฝันเห็นผู้ชายรูปร่างใหญ่เลยนุ่งสรงไม่ใส่เสื้อ เรียกยายตุลแล้วก็ชี้มือไปที่ก้อนหินซึ่งอยู่บนภูเหล็กไฟแล้วบอกให้ดู ดูสิดูสิกบกำลังกินงูอันนี้ผู้ชายบอกนะผู้ชายในฝันบอกแต่คุณยายบอกว่าสิ่งที่คุณยายเห็นมันไม่ใช่กบกำลังกินงูแต่เป็นงูกำลังกินกบอ้าวมันตรงข้ามกัน พูดตรงข้ามกันและสองคนนี้แต่ย้ำว่าเป็นสิ่งที่คุณยายตุลฝันนะคะ ยายตุลก็เลยบอกชายร่างใหญ่ไปว่าไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันงูกำลังกินกบหลังจากนั้นยายตุลสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยค่ะ ยายตุลครุ่นคิดถึงความฝันเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะลักษณะเล่าไปก็คิดไปนะแล้วก็บอกคุณกิตติศักดิ์ว่า ถ้าฝันแบบนี้นะฝันเห็นงูแบบนี้นะยายนึกถึง6ส่วนกบ ยายว่ายายนึกถึง9แต่ย้ำว่านี่คือสิ่งที่คุณยายพูดนะคะเอาฟังเสียงคุณยายเล่าอีกหน่อยค่ะ
ไก่กันนะขันกึกๆเนี่ยแต่ว่า ยังไม่สว่างหลับอีกนิดป้าว่านะแล้วก็ฝันนี่ไม่รู้ใครไม่รู้ รูปร่างสูงๆว่าผู้หญิงก็ไม่ใช่ แต่เป็นผู้ชาย <laughs> จริง
แล้วมันคืองูกินกบหรือกบกินงูเนี่ย
ก็งูแหละมันกินกบอ่ะแต่แกบอกว่ากบมันกินงูแกว่าน่ะแกชี้ให้ดูอ่ะนะงูกินกบแล้วแกบอกว่ากบกินงูได้ไง
อ่า
ป้าก็ยังงงป้าก็ไหนป้าก็อยู่อย่างนี้แหละไม่ใช่ป้าว่านะไอ้นั้นมันงูมันกินกบป้าว่าอย่างนี้อ่ะแกบอกไม่ใช่กบกินงูงูกินกบแกพูดอย่างนั้นเลยแล้วแกก็หันหลังแล้วแกก็เดินไปกบป้าตีเป็น9นะ
งูนะ
งูตีเป็น6
อืม
เวลาโค้งลงมานี้มันก็เป็น6ใช่ไหมแต่ถ้าเรากลับขึ้นเลข6มันก็เป็นเลข9
จะ เอาละเอาละถ้าเราไม่ได้ขึ้นไปเมื่อวานวันพระไม่ได้ฝันเลยใช่ไหม
ก็ ไม่ฝัน
เอาแล้วเอาแล้ว
นั่นแหละถึงว่าก็บอกกับชมพู่ผู้เอ้ยมากินไอ้นั่นที่เราพูดใช่ไหมมากินนมป้าก็มีนมนี่มาฝากแล้วก็ให้ป้ามีโชคมั่งใช่ไหมล่ะแล้วก็มาโบกเลขโบกหวยอ่ะก็แค่นั้นแหละ
ยายตุลบอกเพิ่มเติมบอกแปลกใจจังเลยอะที่ฝัน
เออ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของชมพู่แม้จะไม่เห็นฝันเห็นน้องจริงๆเนี่ยนะคะแต่ฝันเกี่ยวกับเรื่องของภูเหล็กไฟไง
เออ ครับ
ยายก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันแปลกจังแล้วเมื่อวานนี้เป็นวันพระยายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขึ้นภูเหล็กไฟอีกก็เลยคิดว่าน้องเนี่ยจะมาให้โชคแน่ๆ
อืม
ถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงๆยายบอกว่าเดี๋ยวจะไปอีกจะขึ้นภูเหล็กไฟอีกและจะไปตรงจุดที่พบรองเท้าของชมพู่
ครับ
แล้วครั้งนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือการจะเอานมเปรี้ยวไปให้
ตกลงกบกินงูหรือว่างูกินกบ
6 กับ 9อ่ะรู้แค่นี้
เอาตามนั้นนะฮะ